สนับสนุนรายการโดย สนใจแก้ไขชะตาชีวิตด้วยจิตสัมผัส สื่อสารวิญญาณลี้ลับกับอาจารย์โอคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณ สื่อสารต่อรองเจ้ากรรมนายเวร ทำพิธีกรรมบวงสรวงเสริมดวงเปิดมือทองหน้าทอง สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาถอนของ สนใจติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือ แอทไซน์ ซี เอช เอ เอ็น เฟซบุ๊ก กรรม ติ๊กต็อก คนส่องกรรม ยูทูบ คนสื่อกรรม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> เข้าเรื่องกันนิดหนึ่งนะฮะพี่ขวัญครับ ชื่อเรื่องเนี่ยชั้นบน
ครับผม
อ่า เรื่องราวมันต้องเกิดใน ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงแรมหรือรีสอร์ทแน่ๆ เออ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นไงพี่ขวัญครับ
คือ
เชิญเลยครับพี่
คือต้องบอกว่าตอนแรกก็คุยกับพี่เนตรหลังไมค์ครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ว่า เอ๊ะ เรื่องที่ผมเล่าเนี่ย เล่าพี่เนตรหรือยัง ว่าเรื่องเนี้ยมันผ่านมาหลายปีมากๆตั้งแต่สมัยผมจัดรายการ เอ่อ โคตรช็อก สมัยนานแล้วครับ
อืม
นะฮะ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองสอบถามพี่เนตรดู เอ๊ะ พี่เนตรเรื่องนี้เคยเล่ายัง พี่เนตรบอก เอ๊ะ น่า ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะเคยเล่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เป็นเรื่องเล่าเรื่องนึงที่มีน้องคนหนึ่งโทรมาจากจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยนะครับ เป็นคนพื้นเพที่อีกจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือแล้วกัน
อืม
จังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
และทีเนี้ยเขาเล่าให้ฟังแล้วย้อนกลับไปเนี่ย ตอน ซึ่งตอนเนี้ยเขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อา
ตอนนี้เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ย เขาบอกว่าย้อนกลับไปที่เขาสมัย เข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางเชียงใหม่ได้อะไรเงี้ยครับ เขาต้องย้ายจากบ้านที่เชียงรายเพื่อมาหาหอ มาหาหออยู่ที่เชียงใหม่
อืม ครับ
แต่ด้วยความชะล่าใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนแรกเขาก็นัดแนะกับทางรีสอร์ท เอ้ยไม่ ทางอพาร์ตเมนต์ ว่าได้อพาร์ตเมนต์นี้แล้ว อยู่ไม่ไกลจากมหาลัยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่พอไปถึงเนี่ย เขาก็ขนของขนของนะครับ ขนของจากบ้านเนี่ย ซึ่งให้คุณพ่อคุณแม่พาไป ขนของมาด้วยกัน พ่อแม่ก็มาด้วยอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่าพอมาถึงที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย สิ่งที่มันแปลกก็คือ เอ้า พอมาถึงปุ๊บเนี่ย มันมีปัญหาครับ จากที่คุยไว้ตกลงไว้ มาถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์ปุ๊บ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็ต้องคืนมัดจำให้ทันที
อืม
ซึ่งเหตุการณ์แบบเนี้ย เราไม่ค่อยเจอนะพี่เนตเนาะ
ครับ
เวลา เวลาเรามัดจำไปแล้ว
อ่า เดี๋ยวพี่ขวัญผมขอโทษครับ เสียงมันเหมือนมันผึบผับ
ครับ
ๆ ครับพี่
จริงเหรอฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองขยับโทรศัพท์อีกนิดหนึ่ง
ดีขึ้นไหมครับ
อันนี้ อันนี้ นี่ใส่ small talk เปล่าครับพี่
ไม่ครับ
เออ
โทรศัพท์ธรรมดาเลยครับ
เออ อา อา ลอง ลองดูครับพี่
ดีขึ้นไหมฮะ
เสียงแกว่ง ๆ นิดหนึ่งครับเออ
ยังแกว่ง ยังแกว่งอยู่ไหมครับ
ครับ
โอเค
อา
เดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ได้ครับ เดี๋ยวลองขยับนิดหนึ่ง ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยครับ
เดี๋ยวผมเบา volume โทรศัพท์ผมลงมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
ดีขึ้นไหมครับ
อา ลองดูครับพี่
อ่ะพอไปถึงปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าทางอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาคือมัดจำแล้วเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องก็แบบรู้สึกหัวเสียมากเอ้า ทำไมอ่ะไหนคุยกันแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมิหนำซ้ำก็คือวันรุ่งขึ้นอ่ะน้องจะต้องไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ทั้งวันนะครับก็ต้องวุ่นหาอพาร์ตเมนต์ใหม่ จนแล้วจนรอดครับ พี่เนตรคุณผู้ฟังน้องก็ไปได้อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งต้องบอกก่อนว่าราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง
อืม
และมิหนำซ้ำ ใกล้ สถานที่เรียนนะครับใกล้โรงเรียนมากกว่า หอที่หลุดมัดจำไปอีก น้องก็รู้สึกว่าเออโชคดีเว้ย ดีจังเลย ไม่ได้ไม่มามามาได้อพาร์ตเมนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเสร็จปุ๊บปรากฏว่าก็เข้าไปอยู่ต้องบอกทุกท่านก่อนว่าแต่ว่าที่แปลกก็คืออพาร์ตเมนต์เนี้ยมันมีอยู่แค่ห้าชั้น
ครับ
ห้าชั้นนะครับ
อืม
มีอยู่แค่ห้าชั้น ตอนแรกอ่ะน้องก็ไม่อยากขนของขึ้นน้องก็ไปติดต่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าผมอยู่ขออยู่ชั้นหนึ่งได้ไหม ทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ชั้นหนึ่งอ่ะเต็มหมดแล้วชั้นสองก็เต็มหมดแล้วชั้นสามก็เต็มหมดแล้วมีชั้นสี่ว่าง
ครับ
ว่างอยู่แค่สองห้อง
อืม
อืมน้องก็เลยเอ้าชั้นสี่กับชั้นสี่ทำไงได้อ่ะหาที่ไหนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เข้าไปอยู่ครับ พอย้ายเข้าไปอยู่วันแรกเนี่ยขนของขนของเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกือบเย็นละเพราะว่ามันเสียเวลากับการหาอพาร์ตเมนต์ กว่าจะขนของขึ้นได้อะไรได้อะไรเงี้ยครับ คุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องรีบขอตัวกลับซึ่งวันนั้นน้องก็อาศัยอยู่ในห้องคนเดียวด้วยความที่เหนื่อยก็ไม่อยากไปไหน
อืม
ของเขิงก็ยังจัดเข้าที่ไม่ได้เต็มที่เรียบร้อยก็วางตรงไหนได้ก็วางไปก่อน ต้องบอก detail ห้องก่อนว่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องน้ำอ่ะ จะอยู่ขวามือ เลยไปหน่อยจะเป็นเตียง แล้วสุดห้องจะเป็นระเบียง ซึ่งเหมือนโรงแรมเลยครับ
อืม
ห้องคล้ายๆโรงแรมเลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็โอเคเหนื่อย ของเขิงก็วางอันไหนวางได้ก็วางก่อนวางก่อนวางก่อนอะไรเงี้ย ก็เอนตัวนอนบนที่นอน นึกสภาพอพาร์ตเมนต์นะครับจะเป็นที่นอนเหมือนกับ เป็นเตียงผ้าใบแบบ ที่นอนเป็นผ้าใบอ่ะเป็นเป็นเหมือน
อืม
ยางพลาสติกอะครับที่หุ้มหุ้มที่นอนอยู่
อา
บางทีน้องก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างที่น้องเคลิ้มๆหลับไปเนี่ย น้องก็มารู้สึกตัวอีกที ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่า รอบๆห้องเนี่ยมันมืดหมดแล้ว ก็ลืมตา อ้าว มืดแล้วนี่หว่า แต่ที่มันพอลืมตามองในห้องเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีเสียงเสียงหนึ่งครับ ดัง มันดังมาจากข้างบน
อะฮะ
ซึ่งเป็นชั้นห้า จำได้ใช่ไหมครับว่าน้องพักชั้นสี่
ครับ
ชั้นห้าเนี่ยมีเสียง โครมคราม โครมคราม ลากโต๊ะ อี๊ดอ๊าด อี๊ดอ๊าด อะไรอย่างเงี้ย น้องก็อะไรวะ เสียงดังมาก น้องก็เลยจับมือถือดูครับ แล้วก็เปิดมือถือ ตอนนั้นเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ
อืม
ก็นึกในใจว่า ไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรไม่เกรงใจกันบ้างวะ
ครับ
ทำเสียงดังไม่เกรงใจห้องอื่นบ้างเลย อ่ะ น้องไม่สนใจอะไร ก็เดินเข้าไปอาบน้ำอาบท่า ออกมานอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องไปโรงเรียน
อา ๆ
เพื่อไปรายงานตัว พอตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บก็แต่งตัว ก็ลงจากชั้นสี่ได้ก็ไปมหาวิทยาลัย พอไปถึงมหาวิทยาลัยปุ๊บก็เขามีการรับน้องรับน้องลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตาม ตามกิจกรรม ตามตาม ตามคณะ ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ทำกิจกรรมทั้งวันเลย กลับมาบ้านก็สี่โมงเย็นแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่ ไม่รู้จักใคร ด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดคนเดียว มาเข้ามาคนเดียว ก็เลย อ่ะ ไม่สนใจก็ซื้อข้าวซื้อปลาก็เข้ามาถึงห้อง ด้วยความเหนื่อยก็เหมือนเดิมครับ เอนตัว นอน เหมือนเดิมเลย
ครับ
ทีนี้ สะดุ้งตื่นขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมืดเหมือนเดิมอีกครับ แต่ที่ ที่เหมือนเดิมอีกอย่างนึงคือ เสียงดังจากบนห้องข้างบนซึ่งเป็นห้องตรงกันอะ โครมคราม โครมครามอีก ลากเก้าอี้ เหวี่ยงโต๊ะ หมายอารมณ์เหมือนกับคนเหมือนเหมือนคนทะเลาะกัน แต่ไม่มีเสียงคนทะเลาะกันนะ
อา อา ครับ
ไม่มีเสียงคนทะเลาะกัน มีแต่เสียงเก้าอี้ที่มัน
ครับ
ครุมครางครางโครม ปัง กึ๊ด อะไรเงี้ย แล้วก็อะไรวะ ก็หยิบมือถือมาดู ปรากฏว่าดูจากเวลาตอนนั้นน่ะ เกือบตีสอง
อืม
เขาก็ด้วยความหงุดหงิดเนาะ เปิดประตูระเบียงไป ชะโงกหน้าขึ้นออกไปนอกระเบียง แล้วก็แหงนหน้าขึ้นไป
ครับ
พี่นึกภาพตามนะครับ
อา
ชะโงกหน้าไปหน้าระเบียง แหงนหน้าขึ้นไป แล้วก็ตะโกนขึ้นเหมือนกับอารมณ์บ่นนะ ทำอะไรเกรงใจกันบ้างสิครับ มันดึกดื่นแล้ว ช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหม เงียบ
อืม
เขาก็จ้องมองระเบียงที่มันตรงกับห้องเขาครับ ก็ปรากฏว่าระเบียงนั้นนะปิดไฟมืดเลย
อืม
เขาก็ เฮ้ย กำลังจะดึงหน้าตัวเองอะ กำลังจะดึงตัวเองอะจากระเบียงอะเข้าไป
ครับ ครับ
ในห้อง จู่ๆ ก็ได้ยินเสียง คือ เป็นเสียงเปิดประตูข้างบนต้องบอกทุกท่านก่อนพี่เนตรว่า
อา
ประตูระเบียงเป็นประตูบานกระจกเลื่อนบานใหญ่นะครับเป็นกระจกบานใหญ่เลื่อน มีเสียงลากเลื่อนกระจกขึ้นเขาก็แหงนมองขึ้นไป ปรากฏว่าไฟห้องนั้นเปิดเป็นไฟนีออนเปิดปึ๊บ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 เปิดติดปุ๊บเขาก็แหงนจ้องดู ก็นึกว่าเอาวะหรือจะโดนจะมีเรื่องหรือว่าเจ้าของห้องน่าจะออกมาละ
อืม
ทำไมขอโทษก็มีเรื่องกันอะไร
ครับ
ระหว่างที่เขาเพ่งดูเนี่ยเขาก็มองตั้งนานนะแหงนคือแบบทุกท่านนึกภาพออกไหมฮะผมจะอธิบายให้ดีเหมือนโน้มตัวไปนอกระเบียง
อา ๆ
เอียงตัวแล้วแหงนขึ้นไปมองครับ
ครับ เหมือนเอา เอาหัวลอดออกไปนอกระเบียง แล้วก็มองขึ้นไปข้างบน
ใช่
อา ๆ
เขาก็จ้องอยู่ตั้งนานปรากฏว่าเสียงประตูก็เปิดตั้งนานแล้วไฟในห้องก็เปิดตั้งนานแล้วจนแล้วจนรอดผ่านไปเกือบห้านาที
ครับ
เจ้าของห้องก็ไม่โผล่หน้าออกมาก็ไม่เห็นอะไรเลยเขาก็แหงนคอจนเมื่อยครับจนน้องมันรู้สึกว่าอะไรของมันวะ
อืม
กำลังจะดึงตัวเองกลับกำลังจะละสายตากลับจู่ๆครับมีเงาเงาหนึ่งเนี่ยชะโงกหน้ามาจากระเบียงซึ่งมองจากสายตาเห็นว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ไม่เห็นหน้านะครับเพราะด้วยความแบบมันแสงมันไม่ถึงอะไรก็ไม่รู้ล่ะเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงอะชะโงกหน้ามาแล้วก็ไม่พูดกับน้องสักคำ
เออๆ อืม
น้องก็พูดไปว่าโทษนะครับช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมผมจะนอนนอนไม่ได้ทำอะไรทำอะไรเสียงดังข้างบนนะครับรบกวนเบาเสียงหน่อยผู้หญิงคนนั้นก็ยืนจ้องอย่างนั้นชะโงกหน้ามาจ้องอย่างนั้นไม่พูดไม่จาอะไรไม่มีเสียงตอบตอบกลับมา
อืม
นิ่ง
ครับ
เอ้านึกในใจเอ้าอะไรของมันวะคือน้องมันนึกในใจนะอะไรของเขาวะมันวะอะไรไม่แอะไม่อะจะตอบอะไรก็ไม่ตอบยืนจ้องนิ่งนะชะโงกหน้ามาจ้องนั่นแหละแต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นหน้าครับจนกระทั่งน้องก็เออช่างมันเว้ยหงุดหงิดแล้วดึกแล้วอยากอาบน้ำเพราะพรุ่งนี้ต้องไปมหาลัยต่อ
ครับ
ก็ดึงตัวเองเข้ามาอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวจะนอนจังหวะนอนปุ๊บจะเคลิ้มเคลิ้มหลับข้างบนมีเสียงอีกตึงตังเหมือนเดิม
อา ๆ
เฮ้ยหงุดหงิดเว้ยแต่ใจก็อยากจะข่มตานอนเพราะตอนเช้าต้องไปโรงเรียนก็เลยข่มตานอนไปครับตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียน
อืม
ทีเนี้ยพอวันที่สองละก็เริ่มเจอคนในคณะเจอพี่เจอน้องเจอคนเขาก็เริ่มคุ้นเคยเริ่มคุยกันเริ่มอะไรกันอะไรเงี้ยก็มีการถามนู่นถามนี่กันมีเพื่อนในคณะอยู่คนหนึ่งก็ถามว่าเฮ้ยแล้วแกไปพักที่ไหนวะอะไรเงี้ยอ๋อเราพักอพาร์ตเมนต์นี่แหละตรงเนี้ยใกล้มหาลัยนี่เองเดิน
อืม
ออกจากหลังมหาลัยไปก็เดินเข้าซอยไปอพาร์ตเมนต์ไหนนะอพาร์ตเมนต์นี่แหละอุ้ยทำไมไปพักอพาร์ตเมนต์นั้นมีอะไรวะ เอ่อ ไม่มีอะไรหรอก พูดอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรหรอก
อืม อื้อฮือ
ถ้าเป็นเราแล้วได้ยินอย่างงี้เราจะรู้สึกยังไงครับ
ครับ
เราก็ต้องสงสัยนะพี่เนต
เออ ๆ
เฮ้ย มีอะไรบอกเราหน่อย เราอยากรู้ เกิดอะไรขึ้นเหรอ แต่ไม่รู้อะ มีเรื่องเดียวเนี่ยที่เราเจอ ถามเพื่อนเท่าไรก็ไม่ยอมบอก จนเขาบอกว่า
ครับ
แต่เราอะเจออยู่เรื่องหนึ่งก็คือ <tsk> ห้องข้างบนน่ะมันชอบทำเสียงดังใส่ แล้วเมื่อคืนเราโวยวายไปอะ เจ้าของห้องเขาก็โผล่หน้า เขาก็เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังอะครับ
ครับ
อ๋อ อืม ๆ ๆ โอเค ๆ เพื่อนก็ไม่พูดอะไรอะครับ ก็พากันไปส่ง พอส่งเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ขึ้นไปนั่งเล่นห้องนอนก่อนไหม เฮ้อ ไม่ไปแล้ว แค่นี้แหละ
อืม
กลับก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ไอ้นี่ก็ เอ๊ มันดูแปลก ๆ อา ไม่สนใจอะไร ก็คือกลับไป
ครับ
ก็ขึ้นไปบนห้องครับ ทีเนี้ยเริ่มแล้ว วันที่ สาม คนเรา มนุษย์คนเราเวลาอยู่ห้องก็ต้องเริ่มจัดแจงของเข้าที่เข้าทางถูกไหมครับ
อืม ๆ
พอมีเวลาเขาก็เริ่มทำความสะอาดห้อง เช็ดของ เอาของหนังสือมาเรียง โต๊ะ เครื่องแป้ง นู่นนี่นั่น อุปกรณ์มา ของซื้อขาดอะไรเขาก็ลงไปซื้อเซเว่นข้างล่าง ใช่ไหมครับ ก็ออกไปหน้าปากซอยก็ไปซื้อของเซเว่น เซเว่นก็เดินเข้ามา เดินมาเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เขาแปลกใจก็คือตอนเนี้ย นี่มันคือเป็นวันที่ สาม นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นคืนที่ สาม ที่เขามาอยู่ เขาเดินเข้าอพาร์ตเมนต์มาปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมอพาร์ตเมนต์เนี่ย เพิ่งมารู้สึกว่าทำไมมันเงียบ คนไม่พลุกพล่านเหมือนอพาร์ตเมนต์อื่นเลยวะ แต่เขาก็ไม่คิดอะไร เขาก็เลย อ๋อ ก็ ก็ ก็ปกติแล้วมั้ง หรือว่ามันนอนแล้ว อะไรเงี้ย ก็ซื้อของเข้าไป ซื้อข้าวมากินในห้อง
ครับ
กินเสร็จก็ทำความสะอาดต่อ ระหว่างที่กวาด ๆ อยู่เนี่ย ทำนู่นทำนี่เปิดเพลงฟังไปนู่นนี่นั่นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ปรากฏว่า ด้วยความเหนื่อยจากเรียนมา กินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
เหมือนเดิมเลยครับ เอนหลังบนที่นอนเหมือนเดิม ทีเนี้ยเขาก็ต้องตื่นขึ้นมา แต่มันแปลกก็คือมีเสียงดัง ตุ้ม
เฮ้ย
กระแทกมาจากข้างบน
ครับ
เขาก็สะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมา ไฟในห้องเปิดสว่างนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาทำความสะอาดอยู่ จำได้ใช่ไหม ทำความสะอาดอยู่แล้วก็เอนตัวหลับ
อา
เขาไม่ได้ปิดไฟอะไร เหนื่อย แต่ว่าพอเขาตื่นเสียงดังตึ้ม เขาก็โมโหเว้ย เขาก็เลยปีนขึ้นที่นอนครับ แล้วเอาไม้กวาดที่เขาวางอยู่ข้างเตียงอะ กระทุ้งเพดานข้างบน
อา ๆ
เฮ้ย เบาๆหน่อยสิว่า ทำอะไรเกรงใจกันไว้บ้างดิ อะไรของคุณ เปิดระเบียงออกไปอีก ตะโกนออกไปอีก ทีเนี้ยชะโงกหน้าออกไป ก็ไปบ่นอีกรอบหนึ่ง ระหว่างที่บ่นเนี่ย ประตูก็เปิดอีกครั้งพี่เนตร
อืม
ไฟในห้องก็เปิด แล้วก็มีผู้หญิงคนเดิมชะโงกหน้าออกมามอง
ครับ
แล้วก็ยืนจ้องมองอย่างนั้นแหละ แล้วก็พูดเหมือนเดิมเลย คุณเบาๆหน่อยสิ เบาๆหน่อย เกรงใจผมหน่อย เห็นใจคนอื่นบ้าง ทำอะไรเสียงดังไม่เกรงใจคนอื่นบ้างหรือไง เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ดึงหน้ากลับกบหลบเข้าไปในหลบเข้าไปในห้องครับ
อา
ปิดประตู บานกระจกอะ ปึ้ง แล้วก็ปิดไฟในห้องแป๊บ แล้วผู้ชายคนนั้นก็น้องคนเนี้ยเขาก็ดึงตัวเองเข้าไปในห้อง
ครับ
ระหว่างที่เข้ามาปุ๊บกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำกำลังจะเปลี่ยนนะกำลังจะเอาไม้กวาดไปวาง จู่ๆครับ ก็มีเสียงดังอยู่บนห้องตุ้งตังตุ้งตังโครมครามโครมคราม ดังยิ่งกว่าเก่าอีกเหมือนทำประชดอะประมาณกูทำมึงจะทำไมอะไรเงี้ย
อาๆ
คนเราครับ ความอดทนมีขีดจำกัด
อ้อ
น้องคนนี้ก็เลย มันจะอะไรกันนักหนาวะเดี๋ยวมึงเจอกู ก็เลยออกมานอกห้อง พอออกมานอกห้องเสร็จปุ๊บปรากฏว่า เชื่อไหมครับ ที่ทางเดินชั้นสี่อะของห้องทั้งหมดอะ ห้องอื่นไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลย
อืม
แล้วทางเดินก็มืดตึ๊บเลยพี่เนตร
เออ โอ้
เขาก็เอาวะ เป็นเรื่องเป็นงานเป็นการก็เดินถือไม้กวาดขึ้นไปด้วยครับ จังหวะที่ จะเดินขึ้นไป ที่ชั้นห้า ด้วยความที่ห้องของน้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ห้องน้องใกล้บันไดหนีไฟ มากๆจะไปเดินขึ้นบันไดหลักก็ต้องเดินออกจากห้องแล้วเลี้ยวขวาไป
อา
ซึ่งมันไกลมากน้องก็เลยเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดหนีไฟทางหนีไฟครับของอพาร์ตเมนต์
อา ครับ
เพราะว่าจากห้องน้องแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งแล้วก็บันไดหนีไฟละ น้องก็เลยเลือกตัดสินใจเดินซ้ายแล้วขึ้นบันไดหนีไฟ ด้วยความที่มืดไฟฉายก็ไม่มีคนเราทำไงครับ โทรศัพท์มือถือเปิดแฟลช
อืมใช่
พอเดินขึ้นบันไดหนีไฟระหว่างที่เปิดแฟลชก็มองทางส่องไปเรื่อย มันแปลกคืออพาร์ตเมนต์เนี้ยไฟจากถนนข้างนอกยังไม่สาดเข้ามาเลยพี่เนตร
โอ้โฮ
ทีนี้ครับระหว่างนั้นน่ะน้องก็ฉายพอพอเปิดประตูบันไดหนีไฟปุ๊บก็เดินส่องบันไดไปเรื่อย
อ๋อ
ก็เดินขึ้นไปเดินไปเรื่อยเป็นบันไดหนีไฟลักษณะที่แบบพอเดินจากออกจากห้องปุ๊บขึ้นบันไดหนีไฟ จะมีชานพัก และขึ้นจะมีบันไดหัก เลี้ยวขวา
ครับ
เพื่อจะขึ้นไปชั้นห้า ระหว่างที่ เลาะขึ้นไปเนี่ยพอถึงชั้นพักเนี่ย ด้วยความที่มืดน้องก็บันไดเอาไฟฉายครับโทษทีไฟฉายจากมือถือแฟลชเนี่ยเปิดส่องแล้วก็เห็นบันได แล้วก็ไล่บันไดไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้น
อา
ระหว่างที่ไล่บันไดขึ้นไปเรื่อยสิ่งที่เห็นก็คือ มันมี มันมีคราบของ เศษขยะ มาวางไว้ เป็นถุงขยะเป็นซองขนมที่เปิดแล้ว น้องก็ไล่ไปเรื่อยพอไปขั้นหนึ่ง เห็นเป็น ถ้วยเหมือนกับ กับข้าวครับ ข้าวใส่ถ้วยโฟมอะ วางอยู่แต่แห้งปังละ เดินขึ้นไปเรื่อยก็แปลก เห็นเป็นกระทงมาวาง
โอ๊ย
ไล่ไปเรื่อยอีกแปลกคือ เป็นเทียนที่ถูกจุดไว้แล้วมันละลายน้ำตาเทียนละลาย
ครับ
เลอะบันไดครับ
เออ
มีธูปเทิบน้องก็ไล่ไล่ไปเรื่อยพอไปถึงตรงประตูน้องก็ฉายไฟขึ้นไปเพื่อจะเอามือไปเอื้อมปิดลูกบิด สิ่งที่ทำให้น้องตกใจและต้องหนักก็คือ พอฉายไฟไปเห็นประตู พี่เนตร ประตูชั้นหนีไฟ มันถูกปิดตายด้วยไม้อัดครับ
เฮ้ย
แล้วตี
เฮ้ย
ตีไม้หน้าสามกากบาท
ครับ
บล็อกไว้ และที่สำคัญคือตรงประตูหนีไฟ คล้องแม่กุญแจที่สนิมขึ้นเคลอะ หยักใยขึ้นเต็ม ฝุ่นเยอะไปหมด และที่สำคัญคือประตูมียันเก่าๆแปะอยู่แผ่นเบ้อเร่อเลย
อื้อฮือ
น้องก็เลยตกใจ
ครับ
ตายห่าแล้ววะ เกิดอะไรมันอะไรวะเนี่ย แล้วยังไง พี่เนตร ถ้าเป็นพี่เนตรพี่เนตรพี่เนตรทำไงครับคุณผู้ฟังทำไง
โอ้ วิ่งครับ
น้อง น้องก็ต้องวิ่งลงมา
เออ
พอวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ ใจก็นึก เอ๊ะ หรือว่าประตูเขาปิดตายวะชั้นเนี้ย เขายังไงวะ แล้ว แล้ว แล้วยังไง สิ่งที่เราเห็นคืออะไร และไอ้เสียงดังก็มันคืออะไร มันต้องมีคนอยู่สิ แล้วคนที่โงกหน้ามา โชกหน้ามาตรงระเบียง แล้วก็เห็นเขา ก็เราก็เห็นเขาโชกหน้ามาตรงระเบียง
เออ ๆ
เขาก็ต้องอยู่ข้างบน แล้วยังไงวะ ก็เลยวิ่งไปบันไดหลักครับ วิ่งไปบันไดหลักแล้วเดินขึ้นไป เหมือนกันเลยพี่เนตร
อื้อฮือ
ก็คือชั้นห้าถูกปิดตายครับ
ครับ เออ
ทีนี้แหละครับ เขาก็เลย วิ่งกลับมาห้อง ขนอะไรที่แบบนั่นได้ โทรหาเพื่อนที่อยู่ร่วมคณะกัน คนที่มาส่ง เพื่อนก็บอกว่า เออ วันนี้มานี่มึงมาหากูมาหากู มึงอยู่อพาร์ตเมนต์ไหนอะไรเงี้ย เอามึงรออยู่หน้าปากซอยกูขี่รถไปรับ เพื่อนก็ขับมอเตอร์ไซค์มารับ พอมารับเสร็จปุ๊บ ไปถึงอพาร์ตเมนต์เพื่อน ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟัง พอเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟัง แล้วโทษนะ ในหอเพื่อนน่ะ ก็จะมีรุ่นพี่ที่อยู่คณะเดียวกัน คณะอื่นที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในจังหวัดอื่นมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนกับเขามีแก๊งของเขาอะ
ครับ
คนที่เคยมาเรียนอะไรก่อนเนี้ย เขามานั่งคุยกัน
อืม
มาฟังเรื่องของน้องคนเนี้ย เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ใครเขาไปอยู่กันอพาร์ตเมนต์นั้นน่ะ เอ้า ทำไมพี่ ผีดุจะตายห่า เอ้า
อ๋อ
ดุยังไง เขาก็เล่ากันว่า ปากต่อปากพูดกันมาว่า
ครับ
ชั้นห้าของอพาร์ตเมนต์นั้นถูกปิดตายมานานแล้วไม่มีใครไปกล้าอยู่
อื้อฮือ
เพราะ เมื่อหลายปีก่อนเนี้ย เคยมีเหตุการณ์ก็คือ เมื่อก่อนเนี้ยอพาร์ตเมนต์เนี้ยมีแต่คนไปอยู่เยอะ และคนที่อยู่ก็คือเป็นพวกที่ทำงานกลางคืน นักร้องกลางคืน อะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาเป็นแฟนกับนักร้อง ซึ่งผู้ชายเนี่ยมีอาชีพเป็นนักร้อง
อืม
และผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงมาก
ครับ
ถ้าวันไหนนักร้องเลิกงานแล้วยังไม่กลับห้องเนี่ย ผู้หญิงคนนี้มักจะไป ไปตามแฟนตัวเองครับ ที่ผับ
ครับ
และบางทีไม่มีรถไปก็ต้องไปเลาะเคาะประตูตามห้องต่างๆของฉันนะที่รู้จักกันนะเพื่อยืมมอเตอร์ไซค์ ไปขี่ไปตามผัว เอาพูดง่าย ๆนะ
อือ ๆ
ขี่ไปตามผัว แล้วจนวันดีคืนดีเนี่ย ผู้ชายเหมือนหนีไปกับชู้ หรืออะไรสักอย่างแหละ ปรากฏว่าผู้หญิงอะก็เริ่มตั้งท้องอ่อน ๆ ครับ ทุกวันก็กลับมาห้องก็จะทะเลาะต่อ ตบตีกันประจำ อะไรอย่างเงี้ย เสียงดังโครมคราม ลากเก้าอี้ ลากอะไรอย่างเงี้ย เป็นประจำ
ครับ
แล้วพอผู้ชายทนไม่ได้หนีไป ผู้หญิงคนนั้นก็ตัดสินใจโดยการผูกคอตายในห้องห้องนั้น
โอ้โฮ
และตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นตาย ทุกคืนหลังเที่ยงคืน ผู้หญิงคนนี้ มักจะทำเสียงดังอยู่ในห้อง
อืม
โครมคราม โครมคราม ไม่พอใจผัว รอผัวไม่กลับมาห้อง และมิหนำซ้ำ ใครที่อยู่ชั้นห้าที่รู้จักกัน ผู้หญิงคนนี้จะเลาะไปเดินเคาะตามห้อง
อื้อฮือ
แล้วก็พูดว่าขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปตามผัวหน่อย
โอ้โฮ
ทุกห้องเลยครับ
ครับ
ไปเลาะเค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 าะทุกห้อง จนไม่มีใครอยู่ได้ จนเขาต้องย้ายออกไป
อ้อ ครับ
เพราะเธอตามมาหลอกหลอนวันดีคืนดี มานั่งรอผัวตรงบันไดหนีไฟ มานั่งรอผัวตรงบันไดทางขึ้น ใครเดินผ่านไปผ่านมา ก็มักจะเจอวิญญาณผู้หญิงคนนี้ถามว่า ผัวหนูกลับมาหรือยัง
อื้อฮือ
มาในสภาพที่แบบผูกคอตายครับ
ครับ
เขาก็เลยปิดชั้นนี้
อืม
จนน้องคนนี้รู้เรื่องทั้งหมด
ครับ
วันรุ่งขึ้น ยอมขาดเงินประกันขาดทุนครับ ขอไปอาศัยอยู่ที่ห้องเพื่อนก่อน แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อให้แม่ฟัง
โอ้โฮ
พ่อแม่ก็เข้าใจ ก็ไปหาอพาร์ตเมนต์ใหม่
ครับ
หลังจากวันนั้นน้องคนนี้ก็ไม่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์นี้อีกเลยครับ
โอ้โฮ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชั้นบนครับ
โอ้โฮ แหม อื้อฮือ มันเหมือนการทะเลาะกับผีเลยนะพี่ขวัญ
ใช่
ช็อตที่ชะโงกหน้าออกไปนอกระเบียงอะ ผมเข้าใจเลยอารมณ์อะ เหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
เสียงมันดังทุกคืนเลย อะไรเงี้ย เขาก็ชะโงกหน้ามา
อืมๆ ครับ
โอ้โฮ ช็อตนั้นน่ะ
แต่ว่าโชคดีที่ว่า อย่างหนึ่งโชคดีคืออะไรรู้เปล่า โชคดีที่ไม่เห็นหน้าผู้หญิง
เออ ครับ
ถ้าเห็นหน้าเนี่ย แล้วไม่รู้สภาพที่เขาออกมาให้เห็นเนี่ย เป็นยังไง
อืม โอ้โฮ
<chuckles> นี่แหละครับ ไอ้ช็อตที่แบบน้องเขาเปิดไฟฉายแล้วไล่ไปที่บันไดทีละขั้น ทีละขั้นทีละขั้น
ครับ
เห็นถุงพลาสติก ขยะ ขนมถูกฉีกไว้ เอ่อ ข้าววาง อารมณ์เหมือนเครื่องเซ่นอะ วางทิ้งไว้แห้งกรัง
อืม
แล้วน้องออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
โอ้โฮ
ปรากฏว่ามาสังเกตก็คือ มาสืบสาวราวเรื่องว่า อพาร์ตเมนต์น่ะมีคนอยู่แค่ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง
ครับ
แค่นั้นเอง
อา
สอง ชั้น ชั้น สาม ชั้น สี่ ไม่มีคนอยู่ครับ
โอ้โฮ แล้วน้องแจ็กพอตมากเลยนะ ได้ไปอยู่ชั้น สี่
ใช่
อา
แล้วห้องมันตรงกันพอดี
ถ้าไปอยู่ชั้น สาม ก็ไม่ ไม่ ไม่เจออะไรนะ ผมว่านะ
ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าชั้น สาม ก็ไม่ เขาก็ไม่กล้าอยู่ไง
อ๋อ
คนที่เจออะ คนที่อยู่อะพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาก็ไม่กล้าอยู่ บางทีเขาเล่า น้องเล่าเพิ่ม เพิ่มเติมว่า วันดีคืนดีได้ยินเสียงแบบตะโกนกรี๊ดออกมาเหมือนอารมณ์เหมือนกับบุปผาราตรีอะ
ครับ อื้อฮือ
ตะโกนกรี๊ดลั่นหาผัว
อ้อ
แล้วก็ แล้วก็ เมื่อไรมึงจะกลับมา มึง มีเสียงตะโกนออกมาบางทีวันดีคืนดี ยิ่งวันพระเนี่ยหมาหอนระงมเลยหน้าอพาร์ตเมนต์นั้นน่ะ
อื้อฮือ
เขาว่ากันนะครับรุ่นรุ่นพี่
น่ากลัวมาก เรื่องนี้น่ากลัวมาก
รุ่นพี่ที่อยู่ในมหาลัยนั้นเล่า เล่าให้น้องฟัง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้อ
ซึ่ง ณ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอะพาร์ตเมนต์ไหน ผมก็ไม่รู้นะ
อืม
แต่ผ่านมาได้ โอ้โฮ หลายปีแล้ว หกเจ็ดปีแล้วครับเรื่องเนี้ย
ครับ อา โอ้โฮ ก็ยังถือว่าไม่นานนะพี่ขวัญ หกเจ็ดปี
ครับ ครับ
อืม เอาล่ะครับ กับเรื่องราวที่พี่ขวัญนำมาฝากกัน โอ้โฮ เราฟังแล้วเราคิดภาพตามนี้น่ากลัวมากนะ
ครับ
กับคนคนหนึ่งที่ทั้งชั้นน่ะไม่มีใครอยู่ มีเราอยู่ห้องเดียว
คือ คือด้วยความที่รีบไงครับ เร่งรีบ ถูก ถูกอะพาร์ตเมนต์ที่เคยจองไว้ cancel แล้วมันก็
เออ
เหนื่อยขนของมา คุณพ่อคุณแม่ก็มาจากต่างจังหวัด
ครับ
ก็เดินทางมาช่วยขนของ ด้วยความรีบทั้งหมดแหละ
เออ
เออ เนี่ยแหละครับ
เข้าใจเลยเนาะ ตอนที่เด็กหาหออะ มันหายากนะในสมัยก่อน ๆ
ใช่
เออ พอหอ
มันไม่เป็นแบบ Social สมัยเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
มันสามารถแบบไป booking ได้ จองผ่านออนไลน์ อันนี้ต้องไปเดินหาเองบ้าง
ใช่
ไปเลาะหาเองบ้าง แล้วยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยคุ้นเคยคุ้นชินกับสถานที่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมักจะ จะต้องลงทุนเหนื่อย ใช้เวลาพอสมควร อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม นะครับ กับเรื่องราวของพี่ขวัญน้ำมันพราย ที่นำมาฝากกันมากี่ครั้ง ๆ ก็นำเรื่องหลอน ๆ นำมาฝากกันทุกครั้งเลย ขอบพระคุณจากใจครับพี่ขวัญที่
ยินดีมาก ๆครับยิน
นำเรื่องราวมาฝากกันนะครับ
ยินดีเลยครับ ยินดีรับใช้พี่เนตร
ครับผม
แล้วก็
ครับ
คุณผู้ฟังช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุก ๆ ท่านด้วยนะครับที่
เช่นกันครับพี่
อุตส่าห์คิดถึงกัน แล้วก็อยากให้มาเล่าเรื่องกัน ผมก็ต้องขอบคุณน้องนะครับ ขออนุญาตจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดน้องฟังอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ เอ่อ เอาเรื่องมาเล่าให้กับฟัง
อืม
ให้กับผมฟัง แล้วก็ผมก็มาถ่ายทอด อาจจะขาดตกบกพร่องไป เสียงเบาบ้างดังบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในอะพาร์ตเมนต์ แล้วก็ เอ๊ย คอนโดแล้วก็ภรรยาก็ทำงานอยู่ข้างนอก
ครับ
ตะโกนดังไม่ได้
โอ้ ครับ เข้าใจ
พูดดังมากไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจครับพี่ขวัญครับ
ขออภัยแล้วก็เพิ่งไปทำฟันมายังเจ็บฟันอยู่เลย <chuckles> ขออภัยก่อนขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ ครับ ๆ ๆ พี่ ได้ครับ ครับ